สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Pied Combo ภาค สอง ว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Pied Combo ภาค สอง ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแล้ววันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reality Ball Python Lounge เห่อมากเลยตอนนี้ มาถึงตัวแรกนะครับผมม็อบยอดนิยม แขะแบบยอดนิยมแห่งประเทศไทยเลยคนชอบเยอะมากนะนะเพราะว่าอะไรสวยน่ารักนะครับผมดูแบบแบ๊วๆเลยนะขาวตัดเหลืองฟุ้งฟิ้งน่ารัก มันไม่เหมือนงูจริงๆนะม็อบเนี้ยผมก็ยังชอบน่ารักมากๆเลยตัวนี้จะเป็น Albino Pied ตัวเมียนะครับผมเป็น number แปดนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทเป็นตัวเมีย จะสังเกตว่า ตัวนี้เข้าคราบอยู่ตัวนี้นะครับก็คือ pattern เนี่ยจะมีการสับหว่างที่สวยดีคือมีตรงนี้วิ่งมาจนถึงคอแล้วก็จะมีตัดขาวตรงนี้เนาะแล้วก็มีตัดขาวเป็นบ้องใหญ่ขึ้นแล้วก็ขาวยาวๆแล้วก็มีแต้มเหลืองมาตรงนี้สวยน่ารักไม่ดุด้วยตัวนี้นะครับผมใครหางูน่ารักน่ารักเลี้ยงเล่นตัวเมียสวยๆสีแจ่มๆไม่ดุตัวนี้ตอบโจทย์เลยในราคา สามหมื่นแปดพัน เนี่ยน่ารักมาก นะครับตัวนี้จะดุกว่านะครับผมนี่อันนี้ดูก็รู้นะคอมันแข็งๆไม่ใช่กินเหล้าเก่งนะนี่แต่มัน <laughs> น่าจะดุแหละดุพอสมควรตัวนี้ก็จะเป็น Albino Pied เหมือนกันตัวนี้จะเป็น Albino Pied ตัวที่หนึ่งนะครับเป็นตัวเมียราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทเหมือนกันสวยมากเพราะว่าตัวนี้สีดีนะครับผม contrast เข้มเลย นะครับที่เห็นนี่คือยังเข้าคราบอยู่นะตัวจริงนี่คือสีจี๊ดเลย ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวตะกี้ก็คือ pattern วิ่งมาแล้วก็มีสีขาวอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็วิ่งเหลืองยาวๆหน่อยแล้วก็มีบ้องขาวแล้วก็มีเหลืองนะครับผม pattern โดยรวมนะครับผมก็ดูสวยแบ่ง pattern กันได้ดีลงตัวมากๆนี่สำหรับตัวนี้ ลองดูด้านหลัง ผมชอบลายขยึกขยึกอย่างเงี้ยลายขยักขยักตามข้างลำตัวของมันนะครับตัวเนี้ยลายตามข้างลำตัวของมันอ่ะจะสวยมากมันจะชกแล้วครับ มาถึงตัวนี้นะครับผมโคตรเชื่องเลยถ้าผมบอกว่าเชื่องใครจะเชื่อบ้างนะดู <laughs> แม่งดูที่ไหนสุดยอดเลยเฮ้ยอันนี้นะครับผมจะเป็น Mojave Mahogany นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Pied จะเป็นตัวเมียนะครับผม ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็น number สองนะครับผม โอ้ยสุดยอดเลยนายจะดุไปไหนเนี่ย pattern อ่ะสวยมากนะตัวเนี้ย อ๋อจับแทบไม่ได้เลยนะเนี่ยเอาจริง นี่เข้าคาบอยู่นะครับ ก็คือ Pattern เนี่ยตามลำตัวจะมีลักษณะของยีนมะฮอกกานีแบบชัดเจนมากๆ มะฮอกกานีเนี่ยเป็นสายดำนะครับผมให้ลายสีโทนดำและลายจะวิ่งเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับเป็นเป็น mark จุดๆๆๆอย่างเงี้ยจะคล้ายๆกับพวกเอ่อ cinnamon black pastel อะไรพวกนี้ แต่ว่ามันจะสวยกว่านะครับผมแต่มันไม่ยีนไม่ได้ใกล้อะไรกันเลยนะ ไม่เกี่ยวนะครับผมมะฮอกกานีมี super form ก็คือซูมานะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาซูมามาให้ดูด้วยนะครับผมเรามีซูมา het pied อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับผมราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท นี่เป็น super form ของมะฮอกกานีนะครับผมมันจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าซูมานะครับชื่อเท่มากเลย อันนี้คือ super form ของมะฮอกกานีอันนี้คือซูเปอร์มะฮอกกานีหรือที่เรียกกันว่าซูมานะครับจะเป็นสายดำแบบว่าดำเข้มมาเมี่ยมเลยนะครับโคตรเท่อะตัวเนี้ยแล้วมันซูมาเนี่ยจะมีลักษณะลายเส้นวิ่งที่หลังนะครับผมแบบนี้แล้วก็ถ้าตัวจริงจะเห็นลายข้างลำตัวที่เป็นลายที่แบบเอ่อลายเหมือนมะฮอกกานีอ่ะแต่มันจะแบบแตกละเอียดเลยนะครับลายมันจะถี่มาก ตัวนี้เป็นซูมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Pied Possible Mojave นะครับผมตัวผู้นะตัวนี้ราคา เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมเป็นตัวผู้ที่แจ่มมากๆ เพราะว่าเวลาเราเอาไปเข้ากับ Pied Combo หรือ Pied ธรรมดา นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ อย่าลืมมันเป็น super form เพราะฉะนั้นมันจะแจกมะฮอกกานีทุกตัวในครอกนะครับผมซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามะฮอกกานีตอนนี้นี่คือ popular มากๆ แล้วก็นิยมมากๆ ราคาสูงมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จึงเป็นตัวผู้ที่แบบต่อยอดได้ดีมากๆ สามารถทำ combo สายดำใน pied ได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว มาถึงตัวต่อไปนะครับ ยังอยู่ใน pied combo ที่เป็นสายดำตัวนี้จะเป็นมะฮอกกานี pied นะครับผมเป็นตัว number สาม ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเป็นตัวผู้นะ ตัวเนี้ย เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย คือมะฮอกกานี pied นี่คือตัวนี้คือไม่ต้องเอะใจว่าใช่หรือไม่ใช่นะ คือชัดมากๆ เพราะว่าเนี่ยลายเห็นไหมมันจะเป็นเขม่าดำๆตรงข้างลำตัวสีก็จะแบบเป็นมะฮอกกานี pied แบบชัดเจนโคตรๆเลยตัวนี้ ก็คือนี่แล้วก็มีแบบแบ่งช่องขาวตามลำตัวได้สวยงามมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ด้วยนะครับผมสามารถเอาไปต่อยอด pied combo ที่เป็นสายดำได้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Mojave Pied นะครับหรือเอาไปเข้ากับ Black Pastel Pied ก็จะสามารถทำงูได้หน้าตาใกล้เคียงกับ Panda Pied หรือ Super Black Pastel Pied แต่ไม่พิการด้วย อันนี้คือความเจ๋งของมัน คือมันเป็นสายดำพอเวลามันเอาไปเข้ากับพวกตระกูล Black Pastel Pied เนี่ยนะครับ มันจะทำให้งูมันออกเป็นขาวดำสนิทนะครับผม ก็จะคล้ายๆกับ Panda Pied แต่มันจะไม่พิการนะครับผมเพราะยีนมันไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในสายดำที่สามารถทำให้แบบงูที่หน้าตาคล้ายๆ Panda Pied แบบเกิดมาไม่พิการได้ ตัวนี้จึง เป็นหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ เนี่ยดูสีส้มข้างลำตัวสวยมาก อันนี้ขนาดแค่ mahogany pied อย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็น mahogany pied ตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับผม แต่ตัวนี้จะราคาถูกกว่า คุณสมบัติในการต่อยอดนู่นนี่นั่น ตามที่อธิบายไปตะกี้เหมือนกันทุกประการ ตัวนี้นะครับผมมันจะ kink นะครับ kink คืออะไรหลายๆ คนชอบสงสัย kink มาจากเอ่อ K I N K นะครับผม แปลว่าเหมือนงอบิด หรือว่าพิการนะครับผมตัวนี้จะ kink นะครับ pattern สวยมาก ผมจะบอกว่า pattern แบบโคตรสวย ตัวเนี้ยจะแบบจี๊ดจ๊าดมากเลย จริงๆ ถ้าเป็นงูที่สมบูรณ์มากๆ นี่คงแบบ น่าจะไม่ได้อยู่แล้วนะ ตัวนี้คือสวยจริงๆ pattern ลงตัวสุดๆ เป็นตัวผู้นะครับผมที่มันมีความพิการอยู่ตรงคอนะครับผมแบบไหนก็คืออยู่ตรงนี้เห็นไหมจะสังเกตว่ามันงอคออยู่ตลอดเวลา เนี่ยกระดูกคอมันคดนะครับผมเนี่ยที่มันจะโค้งแล้วก็บิดเนี่ยเห็นไหมมันคือผมจะจับมันไปท่าไหนมันก็จะบิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เนี่ยครับคืองูที่มันพิการตรงคอนะครับผม เวลาเลื้อยก็จะแปลกๆหน่อยนะครับแต่สามารถกินหนูแช่ได้ด้วยนะกินหนูเป็นก็ได้ไอ้ตัวเนี้ยเออเจ๋งมากเลย ผมให้แช่มันก็กินไปแล้วด้วยนะคือแต่มันอาจจะวิธีการล่อมันอาจจะต้องแบบล่อจ่อหน้ามันนิดนึงนะครับผมเพราะมันฉกระยะมันฉกได้ไม่ไกล มันฉกได้ระยะแค่แบบไม่ถึงนิ้วนึงแหละแบบสั้นมากในระยะฉกมันแต่มันสามารถกินได้ปกติ และสามารถขับถ่ายได้ปกตินะครับผมตัวนี้ราคาจะพิเศษหน่อยเนื่องจากความพิการของมันเนาะตัวนี้จะราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ก็แทบจะเรียกว่าครึ่งราคาจากตัวที่ไม่พิการได้เลยนะครับสำหรับอันนี้ก็ถ้าใครอยากเอาไปทำพันธุ์ไม่ซีเรียสมากได้งูสวยๆ แต่แบบอาจจะงอหน่อยพิการหน่อย ราคานี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เร้าใจแน่นอนกับความสวยของมันใน pattern แบบนี้ด้วยนะ Pinto Pied จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับผมเป็น morph ที่น่ารักมากๆนะครับผมหลายๆคนถามว่า Pinto Pied คืออะไร Pinto Pied คือ Het Russo Pied หรือจะเรียกว่า Russo Pied เฉยๆก็ได้เพื่อไม่ให้งงนะฮะ ปกติผมก็จะเรียก Russo Pied นะครับผมแค่นี้ก็จะพอเข้าใจละ สองตัวนี้จะ pattern แตกต่างกัน ตัวขาวเยอะนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแฟนซีเพราะว่าหน้ามันจะมีด่างนะครับผมหน้ามันจะเป็นสองสี ก็คือมันจะมีตรงด่างดำๆข้างแก้ม แล้วก็ตรงปากมันจะเป็นเหมือน white lip นะครับผมมันจะขาวๆขึ้นมา มันจะดูน่ารักมากๆ ไอเนี่ยเป็น morph งูบอลที่ดูน่ารักมากจริงๆ เนี่ยมีอยู่ สอง ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งจะโชว์ pattern เยอะหน่อยนะครับผมก็ดูลงตัวแล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เป็นตัวเมียทั้ง สอง ตัวนะครับผมตัวที่เป็นแฟนซีนะครับผมตัวนี้จะเป็น number สามนะครับผมราคาเท่ากัน เป็นตัวเมียอยู่ในราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นี่สำหรับสองตัวก็อยู่ที่ว่าชอบตัวไหนเป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับผมเผื่อถ้าสนใจก็ inbox มาได้ มาถึงตัวมหาเทพนะครับผมของ shipment นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้เป็น Candy Pied นะครับ เป็น pure Candy Pied เลย ไม่ใช่ Candino ไม่ใช่ Albino Pied นะครับ อันนี้เป็น Candy Pied เป็นตัวผู้นะครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ เนี่ยมหาเทพของ shipment เลย หายากด้วยนะ Candy Pied มันจะแบบเมืองนอกราคาแบบสูงมากตัวนี้ ผมอะใจว่าแบบอยากจะเก็บเอามาต่อยอดด้วยนะ ตัวเนี้ยแบบว่าดีมากๆเลยอะเพราะว่ามันเป็น Candy pure ใช่ไหม หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยรำคาญไอ้พวก Candy Candino จังมันเวลาเอาไปเข้าแล้วงงงอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยก็แพงหน่อยแต่ก็ตอบโจทย์เลยในการที่แบบจะไม่ต้องงงอีกต่อไป เพราะว่าถ้าเอา Candy Pied นะครับผมไปเข้ากับแค่ Albino Pied ก็จะได้ Candino Pied ทั้งครอกเลยนะครับผมส่วนถ้าเอา Candy Pied มาเข้ากันเอง เราก็จะได้ Candy Pied ต่อไป แต่ถ้าเราเอา Candy นะครับผมคิดง่ายๆเอา Candy ก่อนเดี๋ยวจับคู่หลายยีนมันจะงง เอา Candy เรา Candy ไปเข้ากับ Albino เราก็จะมีโอกาสได้ลุ้นทั้ง Candy pure แล้วก็ Candino แล้วก็ Albino ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะขจัดปัญหาการต่อยอดที่ปวดหัวของพวกตระกูล Candino Pied อะไรไปได้นะครับผม แต่ก็แพงหน่อยนะ และตัวนี้ก็สวยมากๆเลยผมชอบมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันเนี่ยมีความม่วงๆอยู่ที่หัวเลย อันนี้มันยังเด็กอยู่นะ สีมันจะไม่ชัด ยิ่งโตยิ่งสวยด้วยม็อบเนี้ยผมจะบอกให้ ขาวก็สวยงามมากก็แบ่งแบบมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ตอนนะครับผมที่ตัดเหลืองลงตัวมากๆสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองดูว่าตัวต่อไปที่แบบเอามาเข้าเซตมันคืออะไร ตัวต่อไปที่สามารถเอามามาเข้าเซตกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะดีเลยเป็น Candy pure เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Pied นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เป็นตัวเมียนะครับ มีอยู่ตัวเดียวด้วย อันนี้จะเป็น Candy pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Pied ตัวนี้ก็สวยดี อันนี้มันเข้าคาบอยู่นะ สีอาจจะดู drop ๆไปหน่อย แต่ว่าตัวจริงก็คือสีเหลืองเข้ม แล้วก็ความม่วงนี่แบบม่วงน้ำตาลเทาๆนี่คือแบบชัดเลยอะถ้ามองตาเปล่านี่คือชัดอยู่นะครับผม แล้วก็พวกนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นเซตของมันดันเข้าคราบอยู่พอดีเลยนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งจะเป็น Pied ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Candy นะครับผม นี่เป็นคู่เลย เป็นเหมือนยินหยาง ตัวนี้จริงๆสวยมากนะ ผมจะบอกว่าสีแบบโคตรส้มอ่ะตัวเนี้ย แบบส้มชนิดที่แบบไอ้พวก วาย บี Pied นี่ยังอายอ่ะ ตัวเนี้ย แล้ว pattern หนาอย่างเงี้ย แล้วเป็นระเบียบด้วย สวยมากตัวเนี้ย มันดันเข้าคาบอยู่พอดี มันไม่มีบุญนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียนะครับ Pied ร้อยเปอร์เซ็นต์ Het Candy ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน เนี่ยครับ เมียทั้งคู่ มาถึงตัวต่อไปจะเป็น Albino Pied Combo นะ ตัวนี้จะเป็น Enchi Albino Pied นะครับผม ตัวนี้นานๆเห็นทีนะ มันมีมาไม่บ่อย หายากด้วยนะ คือตอนนี้ Super Enchi Albino Pied คือสวยนะครับผม สีแบบโหส้มจี๊ดมาข้างลำตัวนี่แบบแจ่มเลย ตอนนี้ Enchi Albino Pied นี่คือค่อนข้างจะขาดตลาดเลยก็ก็ว่าได้นะ อันเนี้ยจะเป็นตัวผู้ด้วยสามารถแจกยีนเข้ากับ Albino Pied ที่บ้านได้แบบหลากหลายมากๆนะครับผม ตัวผู้ สี่หมื่นแปดพัน บาท มีอยู่ตัวนี้ตัวเดียวเป็น low white นะครับผม เพราะว่า Enchi Pied เนี่ยจะเป็นลักษณะ low white อยู่แล้ว แต่ตัวนี้เป็น Enchi Albino Pied ก็ยังคงความ low white เหมือนเดิม นะ อันนี้ก็กินไปละเรียบร้อย ดีสวยงามนะครับ จะสังเกตได้ว่า ลายตรง ปกติมันจะเห็นตรงเป็นพวกนี้จะเป็นสีขาว แต่พอเวลาเรามี Enchi เนี่ยครับ ลายตรงตำแหน่งพวกนี้จะกลายเป็นสีออกแบบ เเขาเรียกว่าอะไร สีออกชมพูชมพู นะ สีออกชมพูชมพูเหลืองๆแทนนะครับผม เนี่ย pattern ข้างลำตัวก็ แบบสวยงาม ข้างลำตัวก็จะออกมีความส้มมากขึ้น มาถึงตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Albino Pinto Pied นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับผม ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทสำหรับตัวผู้นะครับผม อันนี้ก็จะแบบ Pinto Pied ก็คือ Russo Pied นั่นแหละนะ ก็สังเกตหัวจะมีลักษณะด่างๆนะครับ สีจะ fade fade ไม่เท่ากันอยู่บ้าง Pinto Pied ส่วนใหญ่จะให้เป็นลักษณะไฮไวท์เป็นตัวที่หนึ่ง แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผม เอาเข้าคาบอยู่ มัวแต่กินกาบมะพร้าวอยู่นะ นี่ ไอตัวที่วางใหม่นะครับ จะเป็นตัวที่สองตัวเข้าคาบอยู่นะครับ ก็ สวยดี ไอ้นี่จะกินเก่ง ก็จะมีความ fade ที่หัว แล้วก็มี pattern ที่เยอะกว่านิดนึงนะครับผม ก็เป็นตัวผู้เหมือนกันราคาเท่ากันนะครับผม ไอตัวเข้าคาบจะเป็นตัวที่สอง ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทเท่ากันเลย choice ในการถ้าใครมี Albino Pied นะครับ ตัวเมียอยู่ที่บ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง combo ที่สามารถเอาไปทำแล้ว Albino Pied ให้มันสวยๆขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็จะดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง มาถึงตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Albino Pinto Pied นะครับผม ก็ morph เดียวกับตัวตะกี้แหละ แต่อันเนี้ยจะเป็นตัวเมียนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สอง ตัวราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เท่ากันตัวเมียจะแพงกว่านะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียน่ารักมากเลย แบวๆเลย นะฮะ ก็หัวด่างๆเหมือนกัน อันนี้ก็เข้าคาบอยู่ ไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่สอง นะครับ ตัวที่สองจะใหญ่กว่า นะครับ นี่ตัวที่สองเขาจะ มี pattern fade ตรงหัวคล้ายๆกัน เข้าคาบอยู่ทั้งคู่เลยนะครับผมก็แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็จะ pattern เยอะตรงช่วงด้านบน ตัวนี้จะมามี pattern แต้มตรงกลางหลังนะครับผมก็แล้วแต่ชอบว่าจะชอบตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง นะครับ อันนี้คือไอตัวนี้ตัวใหญ่คือตัวที่สองนะ โอเค มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fire Pied นะครับ เป็นตัวเมียกินโคตรเก่งเลยตัวเนี้ย จะเป็นตัวเมียค่อนข้างจะดุด้วยนะ เนี่ย ชุบ เอ้ยมีขาวตรงบ้างตรงคอนี่นิดหนึ่งนะครับ แต่สีอะดีมาก ส้มแบบสีสวยเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น Fire Pied ที่สวยเลยกินเก่งเป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัว number หนึ่งนะครับผมราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาท Fire Pied เนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดได้เข้ากับอะไรหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็น Enchi โอ ดี หรือไม่ว่าจะเข้าไปทางสายดำก็ยังจะมีความแบบเออดูทำให้มัน bright ขึ้นดูสว่างขึ้นมานะครับ Fire Pied นี่ถือว่า morph พื้นฐานที่ ทุกคนควรจะต้องเก็บเลย คือทำ combo สวยๆได้เยอะ แต่เด่นๆจะไปทางโทนเหลืองเนี่ยครับถนัดเลย เอาง่ายๆแค่เป็น Fire Fire Pied เนี่ย Fire Fire Pied คือ Fire Pastel Pied เนี่ยแค่นี้ก็สวยมากละ เติม โอ ดี เข้าไปอีกนี่รับรองจี๊ดจ๊าดเลยอ่าโอ้โหตัวเนี้ยสามารถต่อยอดได้หลากหลายมากๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันเกี่ยวกับ Pied Combo จะมีพวกข่าว Pied Combo มาให้ดูกัน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ขอบคุณครับผม